สวัสดีค่ะ มาเล่าเรื่องประสบการณ์ของพี่วินกับคุณพ่อกันต่อนะคะ แต่งหน้าไปเล่าเรื่องไป ก็คลิปนี้ก็ มีเรื่อง ความน่ารักของคุณพ่อพี่วินนั่นอีกสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาคลิปนี้นะคะ คุณพ่อพี่วินจากไปแล้วประมาณ1ปีครึ่งค่ะ พี่วินก็เลยมาเล่าเรื่องเก็บไว้ในช่องของพี่วินเป็นความประทับใจถึงคุณพ่อ เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าคุณพ่อพี่วินน่ารักมากแล้วก็รักลูกๆมากๆ หาตัวจับยากเลยค่ะ เรื่องนี้โตหน่อยตอนนั้นพี่วินเรียนม.1 แล้วนะ 1 2 3 มัธยมต้น ก็ที่บ้านคุณแม่พี่วินก็เป็นช่างเสริมสวยเนาะคุณพ่อก็มีอาชีพ ที่บ้านก็อาชีพหลักคือทำนาก็เล่าไปคลิปก่อนๆแล้ว แล้วก็คุณพ่อก็ ขายยาด้วยยาแผนปัจจุบันนี่ค่ะ ขายตามตลาดนัด แล้วก็ขายที่บ้านด้วย แล้วก็มีอาชีพเสริมเล่นหนังตะลุงเป็นนักดนตรีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค้าขายบ้างที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นพี่วินอยู่ม.3 นะเรื่องนี้ไม่แน่ใจขอโทษนะคะ 1 2 3 แล้วก็ คือม.1 2 3 อ่ะเขาจะให้ผู้หญิงเราเอาไว้ผมแค่ติ่งหู หรือว่าเลยติ่งหูนิดเดียวคือเกี่ยวแล้วแค่ไม่หลุด เลยติ่งหูสักเซน2เซนน่ะจำได้ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็พี่วินอ่ะผมยาวแล้วไงก็โดนคุณครูเขาบอกก็โดนแล้วอ่ะว่าคุณต้องตัดผมมาแล้วนะ เดี๋ยววันจันทร์หน้านี่คือพี่วินต้องผมเรียบร้อยแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็หาช่างแถวบ้านไม่ได้ทั้งๆคุณแม่ก็เป็นช่างเสริมสวยพี่วินก็ไม่เข้าใจ สรุปคนที่ตัดผมให้ก็คือคุณพ่อ คุณพ่อใช้กรรไกรตัดผมให้พี่วินทั้งๆที่เด็กม.1 ถึงม.3 เรารักสวยรักงามเลยนะ แต่ความที่เราพ่อคือเราอะร้องไห้ไงเราหาใครตัดผมไม่ได้น่าจะวันอาทิตย์แหละถ้าให้นึกให้เดาเหตุการณ์เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์แล้ววันนี้ยังไงเราต้องตัดแล้วไง หาช่างอะไรไม่ได้แม่ก็ไม่ว่างหรือไม่อยู่ก็ไม่แน่ใจ สรุปคุณพ่อต้องตัดให้คุณพ่อใช้กรรไกรแล้วผมหวีอย่างนี้เลยค่ะ แล้วสมัยก่อนเด็กอ่ะพี่วินผมหนามาก คือแสกกลางลงมาผมก็ไม่ต้องทำให้มันเปียกอ่ะจับกรรไกรมาแล้วตัดทีเดียวอ่ะไม่มีการแบ่งผม ไม่มีการทำให้ผมเปียกให้ผมเสมอกัน ตัดควาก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  ประมาณ 5-6 ทีอ่ะ แล้วแกบอกว่าเสร็จอ่ะคุณพ่อบอกเสร็จแล้วลูก ซึ่งเราส่องกระจกอะเรารักสวยรักงามอะมันชี้โดชี้เดเพราะผมเราไม่ได้ตรงไงผมอยากโศกมุมนี้มันสั้นขึ้นไปข้างบน มุมนี้มันยาวลงมามันไม่เท่าอะแต่เขาบอกเท่าแล้วอะ แล้วเราก็ร้องไห้นะแต่พ่อบอกว่า นี่คือการ แก้ อะไรอะ แก้เรื่องเฉพาะหน้าแก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าในเมื่อเราไม่มีอ่ะเราไม่มีช่างอ่ะแล้วลูกจะให้คุณครูตีเหรอ สมัยก่อนถ้าผมยาวแล้วคุณครูก็คอมเมนต์มาแล้วว่าเราต้องตัดแล้วว่าพี่วินก็ไม่แน่ใจว่าโดนตีหรือโดนทำโทษอะไรอ่ะแต่คือเราต้องมีความผิดแน่ๆ พ่อก็เลยตัดสินใจที่จะตัดผมให้เราอ่ะก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือความน่ารักของคุณพ่อ แล้วก็ เราก็ไปโรงเรียนปกติก็เพื่อนก็ไม่ได้มีใครล้อนะว่าผมชี้โดชี้เดผมยาวไม่เท่ากัน หรือว่าเพื่อนล้อแต่พี่วินจำไม่ได้ก็ไม่แน่ใจอ่ะ แต่เรื่องนี้เรื่องครั้งแรกที่พ่อตัดผมให้อ่ะมันกลายเป็นกิจวัตรประจำเดือนของคุณพ่อไปเลยอะค่ะ คือพอถึงเวลาปุ๊บผมยาวบอกแม่ตัดผมให้หน่อยถ้าแม่ไม่ว่างพ่อตัดให้ คือมันกลายเป็นอย่างนี้ไปอ่ะคือบางครั้งเราก็มีอ่ะนะให้คนข้างบ้านหรือว่าไปร้านนี้พี่วินไม่แน่ใจอ่ะ คนข้างบ้านตัดให้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอหาใครไม่ได้แล้วปุ๊บพอพูดเรื่องตัดผมปุ๊บพ่อตัดให้พ่อตัดให้ แล้วพ่อก็ตัดให้อย่างนี้ตลอดค่ะจนพี่วินจบม.3 กลายเป็นผมพี่วินเนี่ยคือคุณพ่อเป็นคนตัดให้ แล้วกลายเป็นว่าฝีมือคุณพ่อจะดีขึ้น พ่อก็ตัดเหมือนเดิมนะคือเหมือนพี่วินว่าตอนแรกคือจับผมมาแสกกลางแล้วก็ตัดโครมโครมโครมไม่ได้ทำให้ผมเปียก ไม่ได้ มีความ เขาเรียกอะไรอะ ที่คิดจะแบ่งผมแล้วก็ ค่อยๆตัด ให้มันเท่ากันอ่ะพ่อไม่ได้มองตรงนั้นเลยอ่ะพ่อคือตัดเหมือนเดิมตัดโครมโครมโครม แต่ความที่เขาตัดบ่อยๆไงกลายเป็นโครมตัดโครมโครมโชะโชะ กลายเป็นผมมันเท่ากัน เหมือนอาจจะยาวขึ้นมันอาจจะอันนี้ยาวยังหลุดจากการตัดหน่อยพ่อก็เล็มให้อ่ะคือเขาเรียกอะไร พัฒนาฝีมือในการตัดแต่ว่าลักษณะการตัดของคุณพ่อคือเหมือนเดิมจับมาตัดโชะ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 แต่อันนี้เหลือมาหน่อยนึงนะ 4-5 เส้นพ่อจะเล็มให้กลายเป็นคุณพ่อมีฝีมือในการตัดผมพี่วินแล้วพี่วินก็ให้คุณพ่อเป็นคนตัดผม นั่นแหละค่ะกลายเป็นช่างตัดผม จนพี่วินจบม.3 คลิปนี้จบแล้วค่ะเดี๋ยวจะหาลิปก่อน คลิปนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วมั้ง หลายคลิปแล้ว เพื่อนๆท่านไหนมีความประทับใจคุณพ่อ เล่าสู่กันฟังได้นะคะ หรือ เพื่อนท่านไหนที่ยังมีคุณพ่ออยู่กับตัวเองเนาะก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ในยามแก่เฒ่ากันด้วยโดยเฉพาะถ้าเพื่อนที่อายุ 40 50 60 เนี่ย คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอายุเยอะแล้วนะดูแลท่านนะยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะใส่ใจท่านหน่อยตอนเล็กๆอะท่านทำอะไรให้พวกเรามากมายเหลือเกิน ตอนเล็กๆอะเราไม่ใส่ใจอะว่าเขารักเราเหรอ คือการกระทำแบบนี้เรานึกไม่ออกนะเราไม่คิดอะเด็กๆว่าคุณพ่อรักเราแต่พอเราโตขึ้นอะเรารู้นี่คือความรักที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีลูกอะเพื่อนๆจะรู้เลยว่าพ่อแม่รักเรามากแค่ไหนเพราะอะไรเพราะเรารักลูกของเรามากไงอย่างพี่วินไม่มีลูกอะพี่วินมีหลานแต่พี่วินยังคิดเลยขนาดพี่วินมีหลานนะพี่วินรักหลานพี่วินจะเป็นจะตายเลยอะโดยเฉพาะหลานคนแรกอะชื่อน้องเพลงนะตอนนี้อายุ20แล้วมั้งอยู่มหาลัยพี่วินรักมากนี่คือหลานคนแรกแล้วถ้ามีลูกอ่ะเราจะรักขนาดไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องนึกเลยว่าพ่อแม่เราเป็นลูกเขาเขาต้องรักลูกของเขาเขาต้องรักเรามากๆอ่ะเพราะฉะนั้นดูแลท่านกันนะคะยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ